อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ร้อนกว่าอากาศซิโก้นำลูกทีมกวาดรางวัลยอดเยี่ยมวีลีก สโมสรฮองอัญญาลายจากฝูงของศึกวีลีกได้ทำการลงประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการถึงผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในแต่ละสาขาผลปรากฏว่าฮองอัญญาลายกวาดรางวัลนี้ไปถึง4จาก5รางวัลโดยประกอบไปด้วยรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมด้วยผลงาน world class จากการชนะคู่แข่ง4แมตช์รวดในเดือนเมษายนและตั้งแต่ชนะไฮฟองดานังนำดินและ ฮานอย FC โดยยิงได้ถึง9ประตูเสียไป3ประตูมี25แต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้หล่อๆโค้ชซิโก้ยังได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมเป็นครั้งที่2หลังพาทีมพังงาดรั้งจ่าฝูงด้วยสไตล์การเล่นที่สวยงามเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพการมาของโค้ชซิโก้ช่วยให้ฮองอัญญาลายจะเคยเสียประตูมากกว่ายิงได้กลายเป็นทีมที่เสียประตูยากลงลงเล่นไป10นัดยิงได้19เสีย6ประตูที่เสียบวกอยู่13และสามารถการันตีการเข้ารอบต่อไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนชิพเพลย์ออฟ ได้เป็นที่โหล่แล้ว ขณะลูกทีมของซิโก้อย่างเงียนวันตวนก็ได้รับรางวัลเป็นครั้งที่2เช่นเดียวกันจากการลงสนามใน เกมลีกทุกนัดสามารถทำได้6ประตูและยังแอสซิสต์ไป4ลูกด้วยกันเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นกำลังดีวันดีขึ้นหลังจากการเข้ามาคุมทัพของฮองอัญญาไลของโค้ชซิโก้โดยเจ้าตัวปรับเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นจากที่เล่นแต่ริมเส้นกลายเป็นขยับเข้ากลางฟรีมากขึ้นไปทุกในพื้นที่ทำให้แนวรับคู่แข่งจับทางไม่ถูกอีกทั้งยังมีความสามารถเฉพาะตัวสปีดต้นที่รวดเร็วทำให้ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจนักเตะคนใหม่ของทีมไปแล้ว ก็เรียกได้ว่าพาทีมนำเป็นจ่าฝูงและยังได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับฮอตกว่าอากาศจริงๆนะฮะสำหรับพีซิโก้ของพวกเรา2กองหลังใหม่ใครจะชนะใจนิชิโนะลุยฟุตบอลโลกที่ UAE ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียกลุ่ม G ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 15 มิถุนายนนี้แล้วนะครับสังเวียนแข้งที่ถูกเลือกให้ไปตัดสินกันที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยอากิระนิชิโนะกุนซือระดับปรมาจารย์จากประเทศญี่ปุ่นก็ได้ประกาศ 47 รายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดลุยฟุตบอลโลกที่ UAE โดยจากรายชื่อที่ประกาศออกมาก็ทำให้อากิระนิชิโนะนะฮะอาจจะต้องคิดหนักเสียหน่อย สำหรับไปกันหลังตัวกลางคู่ใหม่ที่จะเลือกใครยืนคู่กันจึงจะเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งรายชื่อในครั้งนี้ก็มีกองหลังตัวกลางติดมาถึง5คนด้วยกันก็ประกอบไปด้วยพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดธนบุญเกษารัตน์จากการท่าเรือ FC มานูเอลทัมเบียจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด โดยพร้อม2ประกันหลังหน้าใหม่อย่างสุพรรณทองสงจากสุพรรณบุรี FC และประวีตันทเตมี จากราชบุรีมิตรผล FC และคู่หูกองหลังคู่ใจนิชโนะลุยศึกฟุตบอลโลก3นัดที่เหลืออยู่ที่ประเทศ UAE จะเป็นใครกัน2คนจะเอาชนะใจกุนซือญี่ปุ่นได้นั้นจะเป็นใครนะครับ ก็ต้องเลือกแล้วนะฮะว่าจะทำการให้ใครยืนจับคู่ใครนะครับเพื่อฟุตบอลโลกของไทยเราจะก้าวไปถึงหรือไม่ในรอบที่3นะครับ โดยทีมชาติไทยนะฮะของพวกเรานะครับ มีโปรแกรมคัดบอลโลกอยู่3นัดที่เหลืออยู่ที่ UAE นะฮะโดยจะพบอินโดนีเซียในวันที่3มิถุนายนพบ UAE ในวันที่7มิถุนายนพบมาเลเซียในวันที่15มิถุนายนนี้นะครับ ดูเหมือน AFC จะทำให้ไทยตกรอบ วิบากกรรมของช้างศึก หลังจากที่รอคอยกันมานานในที่สุดสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ AFC ออกมายืนยันโปรแกรมฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก 2022 รอบ 2 กลุ่ม G จะแข่งขันกันที่สนามเป็นกลางประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ โดยกลุ่ม G อันประกอบไปด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และไทย ก่อนที่โรคระบาดของโควิด -19 จะเกิดขึ้น ก็การแข่งขันใช้ระบบเหย้าเยือนโดยแต่ละทีมต้องแข่งขันรวม 8 นัด เพื่อคัดเอาอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 เข้ารอบต่อไป แต่การแข่งขันจบลงเพียงแค่นัดที่ 5 มีเพียง UAE ทีมเดียวเท่านั้นที่จบ 4 นัด ที่พบกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 การแข่งขันยุติการแข่งขันโดยมีดาวทองเวียดนามนำเป็นจ่าฝูง เป็นทีมเดียวที่ไม่แพ้ใครมี 11 คะแนนรองลงมาคือมาเลเซีย 9 คะแนน โดยไทยเป็นอันดับที่ 3 ตามมาด้วย 8 คะแนน อันดับที่ 4 แข่งน้อยกว่าใครเพื่อน นั่นก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มี 6 แต้ม มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่แพ้รวดมี 0 คะแนน นั่นก็คืออินโดนีเซีย จากสถานการณ์ของคะแนนเห็นได้ชัดเจนว่าในช่วง 3 นัดที่เหลือเป็นอย่างน้อยคะแนนของ 4 ทีมข้างต้น สามารถพลิกผันกันได้ตลอด โอกาสในการเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2022 ณ ประเทศกาตาร์ครั้งแรกบนแผ่นดินอาหรับยังคงเปิดกว้าง แต่เนื่องด้วยโควิด -19 ยังเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก สหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ AFC จึงหาทางออกด้วยการแข่งขันสนามเป็นกลางแทนที่จะเตะแบบเย้าเยือนพร้อมเปิดโอกาสให้กับทีมชาติในกลุ่ม G เสนอตัว แน่นอนว่าประเทศไทยยังมีโอกาสลุ้นไม่พลาดที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในฐานะสนามเป็นกลางขณะที่มาเลเซียและอินโดนีเซียปฏิเสธไปตั้งแต่แรกเนื่องจากสถานการณ์โควิดรวมถึงการยอมรับไกลๆนะครับว่าไม่มีลุ้นด้วย สำหรับเวียดนามก็ถือว่าลอยตัวไม่จำเป็นจะต้องอ้างงบประมาณมาทิ้ง จึงไม่มีท่าทีว่าจะสนใจคู่แข่ง3ทีมจึงตัดทิ้งไปเหลือเพียงแค่ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE นิ่งอยู่นานและก็ตามคาดนะฮะออกมาเสนอตัวเมื่อวันอังคารที่ 9 มีนาคมสมาคมฟุตบอลแห่ง UAE หรือ UEFA แห่งประเทศสหรัฐเอมิเรตส์ก็ได้ยื่นเรื่องต่อ AFC พร้อมเสนอที่จะใช้การแข่งขัน 2 สนามในนครดูไบก็คือซาบิสสเตเดียมที่มีความจุ 8,500 ที่นั่ง และสนามอัลมัตทูมสเตเดียม ซึ่งมีความจุ 15,000 ที่นั่ง ไม่ต้องถามถึงความพร้อมเพราะทั้งสองสนามนะฮะก่อสร้างและปรับปรุงใหม่และใช้การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพในการเป็นเจ้าภาพครั้งล่าสุด AFC รับเรื่องโดยกำหนดเดิมจะประกาศชาติที่เป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 มีนาคม แต่รวดเร็วกว่านั้นเมื่อวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมไม่ปล่อยให้รอนานนะครับเมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC แถลงการยืนยันโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 รอบ 2 กลุ่ม G จะแข่งขันกันที่สนามเป็นกลางณประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนมิถุนายนนี้ ปาดหน้าไทยไปตามคาดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันก็มีการยืนยันล่าสุดมีดังนี้วันที่ 3 มิถุนายนไทยพบกับอินโดนีเซีย UAE พบมาเลเซียวันที่ 7 มิถุนายนอินโดนีเซียพบเวียดนามไทยพบ UAE ในวันที่ 11 มิถุนายนอินโดนีเซียพบ UAE มาเลเซียพบเวียดนาม และวันที่ 15 มิถุนายนเวียดนามพบ UAE และมาเลเซียพบไทย ส่วนสนามการแข่งขันต้องรอเจ้าภาพประกาศออกมาอีกครั้งถึงณตอนนี้ทำให้ความหวังของช้างศึกในการเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกต้องเหนื่อยหนักมากและเรียกได้ว่าเป็นการยากถึง2เท่า ในเกมพบกับอินโดนีเซียและมาเลเซียถือว่ามีโอกาสคว้า3แต้มได้นะครับแต่การเจอกับเจ้าภาพ UAE ต้องยอมรับว่าแต้มเดียวก็ลำบากไม่เพียงแต่เชิงลูกหนังที่ต้องรับมือยังมีเรื่องของผู้ตัดสินที่ไทยเราไม่เคยได้เปรียบเลย หากเป็นกรรมการจากถิ่นตะวันออกกลางตัวอย่างมีเห็นในเหตุการณ์เมื่อวันที่ 18 มกราคมในปี 2563 ที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในรายการ U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย ในรอบก่อนรองชนะเลิศโดยมีฮามัดอาบูฮาคลาฟ ผู้ตัดสินชาวโอมานลงทำหน้าที่ทีมไทยสู้กับเศรษฐีน้ำมันนี่อย่างสูสีและมีโอกาสได้ประตูชัยหลายต่อหลายครั้งเกมเหลือราว10 นาทีไทยต้องเสียลูกจุดโทษปริศนาทันที่ผู้ตัดสินชาวโอมานเป่าให้เราเสียฟาวล์เมื่อไปดูแนวรุกของซาอุนอกกรอบเขตโทษ นักเตะไทยปรีเข้าไปประท้วงแต่ฮามัดอาบูอาคราฟกลับตัดสินอ้างรับจากข้อมูล VAR ให้จังหวะนั้นเป็นจุดโทษ ผลก็คือไทยถูกปล้นชัยชนะพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียไป 1-0 ซึ่งสมาคมฟุตบอลก็ได้ยื่นเรื่องประท้วงถึง AFC การตัดสินเหตุการณ์ในดังกล่าวพลิกดังฟ้ากับเหวคณะอนุญาโตตุลาการสมาคมฟุตบอลเอเชียนอกจากปกป้องทีมงาน VAR และกรรมการในสนามว่าทำหน้าที่ได้ถูกต้องแล้วแถมมีคำตัดสินให้ปรับสมาคมฟุตบอลของไทยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 6,250 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 195,570 บาท จากข้อหานะครับที่มีผู้ชมในสนามตะโกนด่าคำหยาบคายใส่กรรมการ คำอธิบายจาก AFC แบบคลุมเครือก็คือกรณีไทยเสียจุดโทษทั้งที่จากภาพการถ่ายทอดสดเห็นชัดเจนว่าเราดึงเขานอกกรอบเขตโทษ AFC อ้างกฎของ Law of the Game การที่ผู้เล่นเกมรับดึงเสื้อของผู้เล่นเกมรุกกรอบเขตโทษหากดึงจนผู้เล่นเข้าไปล้มลงในกรอบเขตโทษก็จะถือว่าเป็นการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษได้และผู้ตัดสินในห้อง VAR ก็มองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ตรงกับสิ่งที่ Law of the Game ได้ระบุเอาไว้ ยังมีคำถามว่าทำไม AFC ถึงเลือกผู้ตัดสินมาจากโซนเดียวกันกับซาอุดิอาระเบียลงทำหน้าที่แถมเป็นผู้ตัดสินจากโอมานประเทศที่สนิทสนมและมีอาณาเขตติดกับซาอุดิอาระเบีย โดยทาง AFC อ้างว่าเป็นไปตามความเหมาะสมของคณะกรรมการผู้ตัดสินโดยพิจารณาจากความสามารถและประสบการณ์ในการตัดสินนั่นคือตัวอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงเกมการแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก3นัดสุดท้ายของทีมชาติไทยกับสถานการณ์ที่ต้องชนะทั้ง3นัดถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบ เป็นงานยากของกุนซืออากิระนิชิโนะกุนซือชาติไทยนะครับ การคัดเอา2ทีมเข้าสู่รอบต่อไปในสถานการณ์ที่ยังลุ้นอยู่3ชาติคือเวียดนามไทยและ UAE ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสแล้วหากจะมองหาทีมได้เปรียบมีโอกาสสะดุดน่าจะเป็นเวียดนามในการนำจ่าฝูงของกลุ่ม G ด้วยคะแนน11แต้มเหลืออีก3นัดหากเก็บได้6แต้มก็ไม่ต้องสนอะไรปางคังซอกุนซือสงขาวของทีมชาติเวียดนามออกมาตั้งเป้า3แต้มจากมาเลเซียและอินโดนีเซียส่วนการเจอ UAE แม้มือเปล่าก็ไม่มีผลในการเข้ารอบในส่วนของ UAE เจ้าภาพเหลือเกมในมือมากกว่าทีมใดในจำนวน4นัดสถานการณ์อันดับที่3มี6แต้มหากชนะในเกมที่เหลือบวกกับ12นอกเหนือจากจะเข้ารอบแล้วยังสามารถเป็นแชมป์กลุ่มได้ด้วยซ้ำซึ่งต่างกับไทยที่มี8แต้มแต่ต้องชนะรวดเช่นเดียวกันในวันที่3มิถุนายนไทยพบกับอินโดนีเซียในวันที่7มิถุนายนไทยพบกับ UAE และวันที่15มิถุนายนมาเลเซียพบไทย โดยการเจอกับทั้งสองทีมจากอาเซียนทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียศักยภาพของไทยในเวลานี้เหนือกว่าแน่แต่การเจอกับเจ้าบ้าน UAE ที่ไทยต้องชนะสถานเดียวต้องยอมรับว่ามีทาง แต่ความเป็นไปได้น้อยกว่าการพบกับทั้งสองทีมเพื่อนบ้าน การเล่นในตะวันออกกลางกับเกมเจ้าบ้านที่ต้องการแต้ม แถมการยกตำแหน่งเจ้าภาพให้จาก AFC ล้วนเอื้อให้กับ UAE อย่างมาก หากไทยต้องตกรอบก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่หากผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ นั่นเป็นเพราะว่าช้างศึกแข็งแกร่ง และไม่ต้องกลัวชาติใดอีกต่อไปแล้ว